โอ้ย ได้หลายแฮงจ้ะ ซดน้ำก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับช่องอีหล่าพาเลาะ มื้อนี้อีหล่าได้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรวมเนาะค่ะ ก็จะมีทั้งทะเลเนาะจ้ะ ก็จะมีกุ้ง มีปลาหมึกเนาะจ้ะ มีลูกชิ้น มีหมู แล้วก็มีเครื่องในหมูเนาะจ้ะ ผักแกล้มก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็จะมีถั่วงอก โหระพาเนาะจ้ะ เป็นผักกาดขาว แล้วก็พริกหวานจ้ะ แล้วก็จะมีนี่เลยจ้ะ แคบหมูเนาะค่ะ กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ เลยค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆ นำกันกับอีหล่าเด้อค่ะ เจ้านี้หล่ากินบ่อยแล้วเนาะค่ะ จะฮู้อยู่ค่ะว่ารสชาติเพิ่นเป็นแนวใดเนาะค่ะ เติมแค่พริกผัดไปอย่างเดียวเลยจ้ะ เป็นเจ้าประจำเนาะค่ะ กินเป็นประจำเลยจ้ะ ซดน้ำ แซ่บค่ะ โอ้ย ได้หลายแฮงจ้ะ จนล้นถ้วยเลยค่ะ ซดน้ำก่อนจ้ะ น้ำล้นถ้วยค่ะ แคบหมูกรอบๆ จ้ะ แซ่บหลายค่ะ พริกหวานค่ะ แซ่บๆ ค่ะเจ้านี้ ผักกาดขาวเนาะจ้ะ โหระพาก็งามงามค่ะ น้ำนัวขนาดเลยจ้ะ มีทั้งไส้อ่อนด้วยจ้ะ ตับค่ะ ตับหมู เส้นเล็กเพิ่นอืดไวเนาะจ้ะ เส้นก็จะบ่ค่อยสวยปานใดเนาะจ้ะ จับกันเป็นก้อนๆ เลยจ้ะ อู้ คำใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง มา มาจ้ะ กินไปนำ ฝนก็สิตกไปนำเนาะจ้ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วจ้ะ นัวขนาดเลยจ้ะ น้ำซุปนัวมากค่ะ พริกหวานหน่วยงามๆ เลยจ้ะ ซื้อมาแต่หลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ บ่ค่อยได้กินจักเทื่อเนาะค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวยามเที่ยงยามบ่ายนี่แซ่บเด้อจ้ะ เหงื่อออกแล้วจ้ะ อากาศร้อนค่ะ ร้อนอบอ้าวคือฝนสิตกเนาะค่ะ นั่งกินไปกินมาก็ฟ้าสีแหล่ๆ ขึ้นมาแล้วจ้ะ ฝนสิตกค่ะมื้อนี้ ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลรวมเนาะจ้ะ เพิ่นก็จะมีให้เลือกหลากหลายเนาะค่ะ ก็จะมีพวกเกาเหลา มีทั้งแบบน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ มีน้ำข้น น้ำใส มีแบบเป็นน้ำตก มีแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวเรืออิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ พี่น้องจ๋า มีให้เลือกหลากหลายเลยจ้ะ ร้านประจำอยู่แถวบ้านอีหล่านี่ล่ะค่ะ จะไปซื้อมากินเป็นประจำเลยเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้หล่าก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ พบพ้อกับอีหล่าพาเลาะได้ใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ มื้อนี้ลาละค่ะ สวัสดีค่ะ